สายน้ำ ไม่คอยท่า กาลเวลา ไม่คอยใคร เมื่อวาน เราใช้ไปหมดแล้ว พรุ่งนี้ ไม่รู้จะได้ใช้มันหรือเปล่า ตอนนี้ อยู่กับปัจจุบัน บำเพ็ญเพียร วันพระ วันธรรมสวนะ แรมแปดค่ำ เดือนเก้า New Normal ที่ สามสิบเจ็ด ณ ภาษาศาลาพระศรีวลีวัดชิม มีองค์พระพุทธเมตตาวัดชิม มีองค์พระศรีวลี วัดชิม มีองค์ พระสมเด็จพระพุทธจารย์โต วัดชิม มีองค์หลวงพ่อพระครูสุนทรกิติวิมล อดีตเจ้าวัดวัดชิม อดีต พระอุปัชฌาย์ ข้าพเจ้า บัดนี้เวลาล่วงแล้ว สามสิบเจ็ดวัน New Normal เป็นวันพระวันธรรมสวนะ วันฟังเทศน์ฟังธรรม ก็น้อมนำเอาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาพระรัตนตรัย ก้มกราบวันทา บูชาน้อมถึงคุณ เพื่อเป็นสติปัฏฐาน ตั้งมั่นใน พุทธานุสติ กรรมฐาน ธรรมานุสติกรรมฐาน และสังขานุสติกรรมฐาน จะได้เจริญสติ ต่อไปด้วยการสาธยายมนต์ ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญ